ครับสวัสดีครับผม ก็มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Bao rin ยังอยู่ที่ถนนอิสรภาพนะครับฝั่งขาเข้านะครับ มุ่งหน้าไปแยกพรานนกนะ ตอนนี้อยู่ถนนอิสรภาพนะครับ มาจาก ทางด้านหลังนะถนนสุทธาวาสหรือว่าสถานี รถไฟ ธนบุรีนะครับบางกอกน้อย นี่ครับตลาดบางกอกน้อยนะตลาดสด ตรงสี่แยกพรานนกนะครับ ตรงไปเราก็จะไปสี่แยกบ้านแขก ไปถนนประชาธิปกนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายนะตรงนี้นะแยกพรานนกก็จะไปศิริราช ไปอรุณอมรินทร์ครับ เลี้ยวขวาก็จะไปออกถนนจรัญ นี่คือตลาดบางกอกน้อยนะครับโอ้ เคยได้ยินสมัยก่อนนะเขา บางกอกน้อยคลองบางกอกน้อยตลาดบางกอกน้อย ครับทำให้นึกถึงหนังสมัยก่อนนะครับ จะเลี้ยวขวานะครับแยกพรานนก ตรงไปก็ยังเป็นอิสรภาพอยู่นะครับไปแยกบ้านแขก ผมจะเลี้ยวขวานะครับไป ทางจรัญนะครับนี่คือถนนพรานนกนะครับมาวกมาอีกแล้วนะครับ โอ้รถ10 ล้อรถ10 ล้อเขาวิ่งแต่เช้าเลย เขาเหมือนกับว่าเป็นรถที่เขารับ กำจัดของเสียนะเนี่ย นะ ถนนพรานนกนะครับนี่ โอ้ก็มีปั่นจักรยานกันด้วยนะครับยามเช้าวันอาทิตย์นะครับเขานัดกันมาปั่นกัน โอ้สุดยอดเลยครับ ไปกันเป็นกลุ่มนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น แยกไฟฉายนะครับ สี่แยกไฟฉายนะ เป็นถนนจรัญ นี่เขาให้ตรงไปหรือเปล่าเนี่ย ดูลูกศรแล้วมันให้ตรงหรือเปล่าเนี่ย ผมกะว่าจะตรงไปนะ จะไปถนนกาญจนา สี่แยกไฟฉายนะครับอ๋อตรงไปได้อยู่ เลี้ยวขวาก็จะไปปิ่นเกล้านะครับไปบรมราชชนนี เลี้ยวซ้ายก็ไปแยกท่าพระ ไปจรัญนั่นแหละ ไปวงเวียนใหญ่ครับ นี่คือแยกไฟฉายนะครับโอ้โห เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ เป็นสะพานเหมือนกับ สะพานสลิงโค้งนะครับ อันนี้เป็นถนนตัดใหม่นะครับ ตัดมานานแล้วล่ะหลายปีแล้วล่ะ นี่เขาปั่นจักรยานกันนะครับ ออกกำลังกายกัน ถนนพรานนกกาญจนานะครับ พรานนกกาญจนาภิเษก โอ้ยตรงเกาะกลางเขาทำสวยนะ ก็มาจัดตามคำขอนะครับของพี่น้อง FC นะครับ <laughs> อยากให้ Bao rin มารีวิวถนน พรานนก กับพุทธมณฑลสาย 4นะครับจริงๆถนนเส้นนี้ยังไปไม่ถึง สาย 4นะครับไปลงแค่ กาญจนาเองนะครับยังไม่ถึงสาย 2ด้วยซ้ำนะครับ โอ้นี่สะพานข้าม อะไรเนี่ยข้ามคลองเหรอ มองไม่เห็นนะครับ ถนนตัดใหม่นะครับ พรานนกกาญจนาภิเษกนะครับ แต่ก่อนยังไม่มีนะเส้นเนี้ย ผมก็อยู่กรุงเทพมานานอยู่นะ <laughs> ยังไม่มีถนนเส้นนี้นะครับเมื่อก่อนผมก็ขับรถส่งของ โอ้ดอกไม้สวยงามจังเลยนะครับ ดอกอะไรเนี่ยเหมือนดอกซากุระเลยนะครับ สุดยอดจริงๆ บรรยากาศยามเช้านะครับโอ้ดอกไม้สีม่วง ตรงไปก็กาญจนาภิเษกนะครับ บรมราชชนนี ข้างหน้าก็จะเป็นถนนราชพฤกษ์นะ ที่รถวิ่งกันอยู่นะ ถ้าออกซ้ายนะครับก็ไปเป็นถนนราชพฤกษ์นะครับนี่ ก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศถนนนะครับในกรุงเทพนะครับ รอบนอก กับบรรยากาศสบายๆนะครับโอ้ยดอกซากุระนะเนี่ย <laughs> ไม่จริงๆก็ไม่รู้ชื่อนะครับก็พูดไปอย่างนั้นแหละครับ <laughs> ดอกอะไรก็ไม่รู้นะครับ ช่างสวยงามเตะตาจริงๆนะครับ โอ้เป็นจุดยูเทิร์นนะครับโอ้โห รถเมล์สำหรับรถเมล์ แถวนี้ก็มีแต่ป่าแต่สวนนะครับ แต่ก่อนนะ เป็นทางแคบๆเล็กๆนะวิ่งกันสวนกันแค่ ตอนนี้ก็มีถนนตัดใหม่มาแล้วนะครับก็ทำให้รถ ก็เริ่มจะเยอะนะครับก็มีบ้านมีตึกมีอะไรขึ้นมา ครับบรรยากาศสบายๆนะครับเช้าวันอาทิตย์วันนี้ ถนนพรานนกกาญจนาภิเษกนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นพุทธมณฑลสายหนึ่ง นะครับถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งนะ เลี้ยวซ้ายเราก็จะไป ออกซ้ายไปก็จะไป ตลาดบางแคนะเพชรเกษม นี่ครับออกซ้ายตรงนี้ แต่ทางเข้าทางออกเขามันดูแคบๆไงมันไม่มีป้ายบอก พุทธมณฑลสายหนึ่ง ต่อไปก็จะไปกาญจนาภิเษกนะครับ แสงแดดหายไปไหนแล้ว คลองบางน้อยนะครับสะพานข้ามคลอง โอ้วิ่งสบายเลยนะครับรถไม่ค่อยเยอะถนนเส้นเนี้ยเป็นถนนตัดใหม่ ตัดมาจากสี่แยกไฟฉายนะครับ จากแยกไฟฉายนั่นแหละมาออกกาญจนาภิเษก จริงๆเขาก็คงจะทำไปจนถึงโน่นนะครับ พุทธมณฑลสาย4นะ แต่ตอนนี้มันยังไปไม่ถึงนะครับก็มาถึงแค่กาญจนา ภิเษกนะครับ วงแหวนรอบนอกนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนรอบนอกนะครับนี่ ตรงไปก็จะไปพุทธมณฑลสาย2บางบัวทอง ก็หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจนะครับสำหรับพี่น้องที่ แนะนำทางมานะครับ ให้มารีวิวนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสะพานนะครับข้ามถนนกาญจนาภิเษกนะครับ นี่ครับพุทธมณฑลสาย3สาย4เขายังสร้างไม่เสร็จนะครับ เห็นไหมนี่เขายังสร้างต่อไปอยู่นะใกล้จะเปิดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอ้โหไม่ได้มานานเลยนะเนี่ยเลย จำอะไรไม่ค่อยได้นะครับนี่ โอ้จะมีไปถึงพุทธมณฑลสาย4เลยนะครับแต่เขายังสร้างไม่เสร็จนะครับ เขากั้นไว้ไม่ให้รถผ่านด้วย ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้สวยงาม หวังว่าโอกาสหน้าคงจะได้มา รีวิวให้ดูกันใหม่นะครับ วันนี้ก็จะขอจบไปก่อนนะครับสำหรับ ถนนพรานนกกาญจนา พุทธมณฑลสาย4นะครับโอ้แดดมาพอดี อย่าลืมกดติดตามช่อง Bao rin นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ